สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกร ดวงชะตาของท่านนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับนะวันนี้นะครับผมก็มากับน้องกองแก้วนะครับนะแม่พันธุ์แมวอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับนะก็กดแชร์กดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยครับกับน้อง กองแก้วนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรในช่วง 1-15 เมษายน ชะตาการงานชะตาการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภและเลขนำโชคช่วงท้ายนะครับนะก็ จะเป็นอย่างไรในเดือนเมษายนในช่วง 1-15 เมษายนเนี่ยมันมีดาวย้ายทั้งหมด 5 ครั้งนะครับโดยประมาณนะเฉพาะครึ่งเดือนแรกนะ ตั้งแต่วันที่ 1 ดาวพระศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีกุม นะครับแล้วก็วันที่ 4 ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษวันที่ 7 ดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมวันที่ 8 ดาวพฤหัสบดีจะยกเข้าสู่ราศีมีน วันที่ 14 ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ นะครับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นนะครับในด้านของการงานต้องบอกว่า ช่วงครึ่งเดือนนี้นะครับการงานของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นนะครับนะกิจกรรมใดที่ก่อที่สร้างยังได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นอย่างดีจาก connection เครือข่าย นะครับนะหรือท่านใดที่มีแผนการที่จะสร้างโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหญ่ต่างๆนะครับช่วงเดือนนี้นะครับต้องบอกว่าจะเป็นไปในทางที่ดีแน่นอนนะครับนะดาวการงานจะยกได้ตำแหน่งโดดเด่นโดยเฉพาะหลังวันที่ 30 เมษายนเป็นต้นไปนะครับนะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับเป็นช่วงวางแผนเซตตัวนะครับในการดำเนินกิจกรรมต่างๆได้ดีนะครับคุณจะวางแผนงานได้ดีคุณจะจัดการจัดระเบียบนะครับนะต่างๆของคุณได้ดีจัดสถานีงานของคุณได้ดีนะครับการดำเนินกิจกรรมใดๆทางการงานนั้นนะครับยังก่อเกิดสิ่งที่ดีและเรื่องราวที่ดีนะครับให้มาสู่ดวงชะตา เป็นจุดที่ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยมันแปลว่าจะมีคนมาช่วยเหลือเรื่องงานบางอย่างนะครับที่คุณทำไม่ได้หรือคุณจะเอางานบางอย่างหรือกิจกรรมบางสิ่ง ไปให้คนอื่นช่วยเหลืออยู่แบบลับๆนะครับหรือมีการคุยงานแบบลับๆมีการคุยงานแบบไม่เปิดเผย นะครับก็ได้นะมันเป็นจุดของดวงชะตาเป็นลักษณะนั้น หรือมันแปลอีกอย่างหนึ่งว่าบางท่านจะมีแผนการที่อยากลงทุนนะมีการดีลงานลับก็ได้นะครับหรือว่ามันรวมไปถึงว่าไปทำงานนอกสถานที่ นะครับเช่นคุณทำงานประจำอยู่ดีมันได้เดินทางไปออกงาน ไปนอกสถานที่แบบคาดไม่ถึงหรือว่า ท่านใดทำธุรกิจออนไลน์นะครับจะก่อเกิดสิ่งที่ดีนะครับมีโอกาสจับลูกค้ามากขึ้นมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหม่รายใหญ่ นะครับหรือมีโอกาสได้ลูกค้ามากขึ้นนะครับก็เป็นไปได้นะครับ นะในดวงชะตาถ้ามีลูกค้ามาใช้บริการมีโอกาสถูกแนะนำต่อถูกบอกต่อนะครับมาให้ซื้ออีกนะครับนะชาวมังกรจะเป็นลักษณะนี้ นะครับแล้วก็อีกในนึงเนี่ย มันยังแปลว่าช่วงนี้ท่านใดตกงานให้ติดต่อคนรู้จักนะครับลุงป้าน้าอาเพื่อนญาตินะครับนะเขาจะแนะนำงานให้นะครับเขาจะช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่องงานนะครับหรือท่านใดอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานอยากทำอะไรต่างๆทางการงานเนี่ยหาคนรู้จักหาคนคอนเน็กนะครับนะจะมีโอกาสได้งานนะครับหรือว่าหรือจะทำกิจกรรมใดๆนะครับจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีเกิดกัลยาณมิตรนะครับจากงานหรือจากกิจกรรมหรือจากการใช้ชีวิต นะครับมีมิตรภาพเกิดขึ้นกับดวงชะตา ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นนะครับเป็นช่วงที่อิทธิพลของดวงดาว นะครับไปจับงานไปขยับงานนะครับจะก่อเกิดสิ่งที่ดีแน่นอนนะครับ นะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะมีงานเหนื่อยขึ้นหนักขึ้นเมื่อยขึ้นนะครับหรือมันแปลว่าภาระเรื่องราวต่างๆในชีวิตเนี่ยมันมากขึ้นความรับผิดชอบมันสูงขึ้น คุณจะสู้กับความกดดันต่างๆได้ดีนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย มันแปลว่า เป็นช่วง ที่ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษด้วยนะครับดาวพุธเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับย้ายไปร่วมกับดาวมฤตยู นั่นหมายถึงว่านะครับช่วงนี้เนี่ย ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยต้องระวังการนัดหมายการสื่อสารการพูดการให้คำมั่นสัญญากับผู้อื่น นะครับจะผิดพลาดได้ง่ายโดยเฉพาะเป็นต้องระวังเอกสารทางการเงินเอกสารที่สำคัญทางการงานด้วยนะครับนะจะมีปัญหาระวังการขีดการเขียนการเซ็นเฉพาะท่านใดที่เซ็นอะไรต่างๆเกี่ยวกับเงินระวังการค้ำประกันให้ผู้อื่นนะครับระวังมีปัญหาตามมาภายหลังด้วย ต้องระวังมีมันแปลว่าจะมีเรื่องเสียเงินไปกับเอกสารใบอนุญาตนะครับหรือเสียเงินไปกับผู้ใหญ่เสียเงินไปกับสุขภาพของตัวเราคนใกล้ตัวสัตว์เลี้ยงนะครับหรือ เป็นลักษณะของมีเรื่องให้เสียเงินไปกับสุขภาพนะครับเกี่ยวกับบ้านช่องที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะบางท่านจะมีการซ่อมยวดยานพาหนะซ่อมเคหสถานปรับปรุงที่อยู่อาศัยหรือมันแปลว่ามีการติดต่ออะไรบางอย่างนะครับเกี่ยวกับที่พักที่อยู่ที่อาศัย นะครับมีความยุ่งยากบางอย่างเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยเคหสถานบ้านเรือนบ้านช่องที่อยู่ นะครับเกิดขึ้น บางท่านเกิดคดีความเลยนะ คดีความทางการเงินหรือคดีความเกี่ยวกับบ้านรถหลักทรัพย์ เกิดขึ้นได้ง่ายขับรถขับลาตั้งระวังด้วยในช่วงจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีมังกร อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย จะมีข่าวคราวการเจ็บป่วยของญาติพี่น้องด้วยในช่วงครึ่งเดือนนี้นะครับจะมีญาติพี่น้องเจ็บป่วยหรือว่าจะมีคนในครอบครัวเจ็บป่วย จะมีปากเสียงกับญาติพี่น้องจะมีปัญหากับญาติพี่น้องก็ได้นะในดวงดาวเนี่ยนะครับ นะจะมีญาติพี่น้องเข้ามาขอความร่วมมือช่วยเหลือในกิจกรรมบางสิ่งนะครับ หรือจะมีคนมายืมเงินคุณก็ได้นะครับหรือจะมีคนมาช่วยคุณแก้ปัญหาเรื่องเงินหรือมาเข้ามาขอคำปรึกษาคุณเรื่องเงินเงินทองทอง นะครับท่านใดที่เกิดลัคนาราศีมังกรที่ทำงานธุรกิจที่ไม่มีหน้าร้านธุรกิจออนไลน์ต่างๆเงินจะเข้าแบบคาดไม่ถึงเงินจะเข้าแบบกระทันหัน นะครับแล้วก็เป็นช่วงดวงชะตาที่ ดวงในช่วงครึ่งเดือนของเดือนเมษาดังวันที่7ดาวอังคารยกเข้าสู่เรือนราหู นะครับต้องระวังคันขัดแย้งผลประโยชน์ต่างๆมีปากเสียงต่างๆนะครับกับผู้อื่นได้ง่ายนะครับนะต้องรอบคอบนะแล้วก็โดยเฉพาะการตกลงผลประโยชน์ต่างๆทางการเงิน แต่ว่ามีโอกาสที่จะได้เงินง่ายๆมันหมายถึงว่ามีโอกาสที่จะมีคนมาช่วยเหลือเรื่องเงินมีคนเอาเงินให้หรือมันแปลว่าท่านที่ทำรายได้พิเศษอยู่แล้วเนี่ยมันมีเงินก้อนเข้ามามันมีโอกาสที่จะได้เงินมากขึ้นหรือว่ามันมีโอกาสทำเงินเพิ่มมีโอกาสได้เงินเพิ่มนะครับบางท่านเกิดช่องทางรายได้เสริมมีช่องทางรายได้พิเศษหรือ มี product พิเศษเข้ามาให้ได้รายได้เพิ่มหรือว่าไอ้ขายสินค้าขายบริการอะไรต่างๆมีโอกาสที่ดีท่านใดทำงานประจำอาจจะได้เงินพิเศษเงินตกเบิกหรือว่าเงินอะไรบางอย่างนะที่มันเป็นเงินก้อนเข้ามาแบบง่ายๆ นะครับมีโอกาสที่จะมีโชคทางการเงินก็ได้มีโอกาสถูกหวย นะครับในช่วงครึ่งเดือนของเดือนเมษายนเลขนำโชคก็จะเป็นเลขเกี่ยวข้องกับ เลขเกี่ยวกับตัวเราเลขอายุพศเกิด เลขสำนักงานเลขเงินเดือน นะครับเลขเงินเดือนเลข เกี่ยวข้องกับบัตรกด ATM อะไรต่างๆก็ได้นะครับนะจะเป็นเลขนำโชคแต่ดวงชะตาเนี่ยนะครับจะมีญาติพี่น้องเข้ามาปรึกษาหารือเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่ามีประเด็นบางอย่างอยู่ดีได้คุยกับญาติพี่น้องเขามาคุยเรื่องเงินเงินทองทองให้คุณฟัง นะครับหรือมีเรื่องเกี่ยวพันทางการเงินเกี่ยวกับญาติพี่น้องนะครับหรือมีเรื่องใช้จ่ายเงิน เกี่ยวกับภาระในบ้านในที่อยู่ที่อาศัยมากขึ้นนะครับหรือภาระใช้จ่ายส่วนตัวต่างๆคุณมากขึ้นคือการเงินคุณรั่วหน่อยนะโดยเฉพาะหลังวันที่4ไปจนถึงวันที่15เมษายนเลย จะมีเหตุการณ์ให้คุณจ่ายเงินมากเป็นพิเศษนะครับบางท่านจะได้ใช้เงินไปทำบุญด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมเงินนะครับการใช้เงินทำบุญจะเสริมดวงชะตาในเรื่องราวของการเงินเป็นอย่างดีมีโอกาสเจอญาติเก่าเพื่อนเก่า connection เก่านะครับรวมไปถึงได้ไปในที่เก่านะครับหรือว่ามันรวมไปถึงว่าได้เอาพระเข้าบ้านหรืออยู่ดีมีพระเข้าบ้านหรือได้วัตถุมงคลเข้าบ้านได้ของเก่าเข้าบ้าน นะก็เป็นไปได้นะครับบางท่านได้ไปนอนที่อื่นที่ไม่ใช่บ้านคุณนะครับนี่คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับดวงชะตาชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะเป็นช่วงจังหวะที่การจรลีไกลถิ่น นะครับการไม่ได้นอนที่เดียวนะครับอาจจะเกิดขึ้นด้วยในช่วง 1-16 เมษายน 2565 นี้นะครับคืออย่าไปรับปากที่จะช่วยเหลือใครโดยเฉพาะถ้าคุณมีการติดต่อกับญาติพี่น้องหรือใครบางคนที่คุณสนิทชิดเชื้อก็ได้นะเป็นเพื่อนก็ได้ นะครับอย่าไปรับปากใครง่ายๆแล้วก็อย่าไป อย่าไปมีปัญหาอะไรกับใครโดยเฉพาะมันจะมีประเด็นมีปากเสียงเรื่องเงินนะครับกับใครบางคนหรือว่ากับคนใกล้ตัวคนที่สุดในร่างของความรักในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมนะครับนะถ้า มีโอกาสพบรักในที่ทำงานในสถานที่ทำงาน หรือว่าในที่ทำงานคุณมีโอกาสที่ว่าช่วงนี้คุณเนื้อหอมเป็นพิเศษนะครับชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสมีคนแก่มาชอบ มีคนแก่มาชอบหรือมีคนต่างอายุเข้ามานะครับนี่คือดวงชะตานะครับ แล้วก็ การติดต่อจากกับคนที่สนิทชิดเชื้อที่อายุน้อยกว่านะครับจะเกิดสิ่งที่ดีต่อดวงชะตาด้วยในช่วงจังหวะนี้นะครับ นะแล้วก็ มันหมายถึงว่าท่านใดที่มีบุตรบริวารเนี่ย ก็ต้องระวังเรื่องยุ่งยากอยู่นะครับนะแล้วก็ระวังมีปากเสียงกับบุตรบริวารได้ง่ายนะครับหรือว่า ให้เครดิตให้มากนะครับถ้ามีบริวารเนี่ยนะครับเขาจะพร้อมที่จะสนับสนุนช่วยเหลือคุณดีนะครับให้เครดิต ให้ความไว้ใจให้มากนะครับจะยังช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีนะครับต่อดวงชะตา บางท่านได้ที่ มีรายได้นะครับจากการลงทุนช่วงนี้จะเกิดสิ่งที่ดีได้ด้วยนะครับ บางท่านมีแผนที่จะลงทุนนะ ช่วงนี้ก็จะมีโอกาสที่จะคิดถูกทำถูกนะครับถ้ามีแผนการนะเพราะว่าดวงว่าจะมีโอกาสที่เกิดแผนการลงทุนหรือมีความคิดมีใจอยากจะลงทุนอยากจะทำอะไรสร้างสรรค์ต่างๆให้เงินงอกขึ้นแบบนี้ก็ได้ นะครับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับไปสร้าง connection สร้างเครือข่ายนะครับจะเกิดสิ่งที่ดีนะครับจากนี้ไปเนี่ยตั้งแต่วันที่8เมษายนไปคุณจะเกิด connection เครือข่ายที่ดี นะครับที่กลมเกลียวถ้าเจอใครที่ ตั้งแต่8เมษาหรือว่าใครคบอยู่เนี่ยมันจะกลมเกลียวแนบแน่นแน่นแฟ้นมากขึ้นจะเป็นเครือข่ายที่เป็นผลประโยชน์นะครับถ้าใครมีปัญหามันจะแพ้ภัยกับคุณนะครับคนใกล้ตัวที่คิดจะมีปัญหามันจะแพ้ภัยคุณไปเองนะครับเป็นช่วงที่จะได้เครือข่ายที่แนบแน่นแน่นแฟ้นนะครับ นะในดวงมาลักษณะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรนะ ท่านใดนะครับ นะเชื่อเรื่องการเสริมดวงชะตาอยากได้เครื่องรางในการเสริมดวงชะตาในภาวะเศรษฐกิจไม่ดี ในภาวะ สภาพสังคมการเมืองอะไรต่างๆไม่ดีนะครับนะอยากได้สิ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับก็จะมียันพิชัยสงครามนะเป็นยันโบราณ นะเป็นยันโบราณเป็นอักขระยันทุกอย่างรูปแบบตรงนี้ไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะครับเป็นยันโบราณนะครับอักขระต่างๆเนี่ยนะครับนะไม่มีอักขระที่คิดขึ้นมาเองนะครับเป็นรูปแบบของโบราณนะครับ ยันพิชัยสงครามมันหมายถึงว่าเอาดวงชะตาเราเนี่ยนะครับ ที่ร้อยเรียงเป็นชีวิตดวงชะตาเราก็คือดาวที่โคจรบนท้องฟ้าขณะวันเดือนปีเกิดที่เราเกิด เอามาผูกรูปร่างเป็นจักรราศีเสร็จแล้วเนี่ยก็คือหาลัคนาหาจุดเกิดปุ๊บ เขียนวันเดือนปีเกิด นะครับนะคำนวณจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็เขียนล้อมรอบด้วยอิติปิโสรัตนมารา นะครับ พูดง่ายๆ คือเอาดวงของเราเนี่ยซึ่งเป็นตัวแทนของเรานะครับเอาความเป็นไปเอากรรมเอาตัวแทนแห่งกรรมเอาตัวแทนแห่ง บุญเนี่ยนะที่เป็นดวงดาวเนี่ยที่มาอำนวยชีวิตนะครับนะซึ่งเราเป็นส่วนเล็กๆนะครับที่ อยู่ใต้จักรวาลนะครับนะก็ดวงดาวเนี่ยนะครับมาล้อมรอบนะครับด้วยอิติปิโสรัตนมารานะครับล้อมรอบดวงชะตาไว้นะครับนะที่เป็น ยันโบราณนะครับแล้วก็เอา อุณาโลมมาล้อมรอบอีกทีนึงแล้วก็เป็นอิติปิโส8ทิศอยู่ด้านนอกนะครับนะก็จะเป็น คาถาพระพุทธเจ้า16องค์ปิดทั้งหมดตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี เนี่ยเห็นบัลลังก์ข้างล่างนะครับนะเป็นตัวเลขเนี่ยนะครับก็คือเป็นตัวเลขจากการคำนวณของดวงดาวแต่ละคนจะแตกต่างกันนะครับเป็นหลักการคำนวณโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะครับโดยเฉพาะเศวตฉัตรซ้ายมือขวามือจะมีตัวเลขนะครับตรงฉัตรตรงนี้นะเห็นไหมเลข1อันนี้เลข2มาอย่างนี้ก็จะมีตัวเลขด้านล่างนะครับนะก็จะเป็นหลักอินทพาธบาทจันทร์นะครับซึ่งเป็นหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงที่พญาโหราธิบดีชั้นไทย ทำนายดวงชะตาเราก็จะได้หลักอินทพาธบาทจันทร์ของเราได้ตัวเลข ตัวแทนดวงของเราทั้งหมดนะครับเป็นดวงดาวของเรานะครับฉะนั้นเป็นยันหนึ่งยันเนี่ยจะได้เป็นดวงของใครของมันนะครับเป็นยันเฉพาะดวงชะตานะครับที่ควรมีไว้เสริมดวงชะตา นะครับแล้วก็มีชื่อวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเวลาตกฟากนะครับนะก็คาถาอิติปิโสรัตนมาลาที่ล้อมรอบดวงเราอยู่เนี่ยเป็นคาถาโบราณที่พระโบราณอาจารย์ท่านได้แต่งไว้ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะครับเป็นคาถาเก่าแก่ซึ่งเกจิโบราณ และเกจิปัจจุบันเนี่ยนะครับนับถือว่าเป็นยอดพระคาถาที่ขลังมากนะครับที่คุ้มภัยดวงชะตามากนะครับนะก็ฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราไปบูชาเนี่ย อันนี้การลงอักขระเนี่ยมันก็จะมีพิธีการลงนะไม่ใช่นั่งวาดนั่งเขียนเฉยๆนะครับแล้วตัวเลขก็ต้องนั่งคำนวณนะครับหลายชั่วโมงอยู่นะครับนะก็ เป็นเฉพาะดวงอ่ะนะครับหนึ่งยันเนี่ยก็จะได้เนี่ยก็มีชื่อวันเดือนปีเกิดนะครับเกิดเวลาอะไรลัคนาอะไรเกิดฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วก็ ก็สิ่งที่สำคัญคืออีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากจะมีการลงอักขระตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะมีการบรรจุดวงชะตาเนี่ยก็คือบรรจุตาม ฤกษ์นาทีเป็นฤกษ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นฤกษ์ชั้นสูงนะครับนะในการคำนวณหาฤกษ์ชั้นสูงที่เหมาะกับดวงชะตาที่ดีกว่าดวงชะตาลงไป นะครับในการบรรจุดวงวิชัยสงครามนะครับก็จะมีวิธีการหาฤกษ์ตรงนั้นนะครับแล้วก็ ข้างในเนี่ยจะเคลือบแผ่นพลาสติกให้นะครับ เคลือบเลยนะครับกันน้ำไม่เข้านะครับเก็บไว้ได้นานแล้วก็ กรอบเนี่ย กรอบตรงเนี้ยนะครับก็จะมีให้คือใส่กรอบไปอย่างนี้เลยแบบนี้เลยสีนี้เลย นะครับตั้งโต๊ะได้นะครับแล้วก็จะห้อยได้นะครับเป็นยันตัวแทนเราฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราเอาไปเนี่ยต้องสวดบูชานะครับ นะก็เหมือนกับการปลุกเสกยันให้เราขลังขึ้นคำว่าเสริมดวงก็คือคุณต้องเสริมด้วยตัวเอง เมื่อมียันแล้วคุณต้องเสริมด้วยตัวเอง ไม่ใช่เอายันไว้ตั้งไว้เฉยๆนะครับนะก็สมัยโบราณเนี่ยเขาจะทำยันพิชัยสงครามไว้สวดบูชานะครับทุกครั้งที่สวดมันก็จะเป็นการบูชาชะตาเราคำว่าบูชาดวงนะ เป็นยันที่เอาไว้สำหรับบูชาชะตาเราบูชาดวงชะตาเรา ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องบูชาเอง นะครับสวดบูชาทุกครั้งทุกวันอาจจะเป็นทุกวันพระก็ได้หรือท่านในสวดมนต์อยู่แล้วแนะนำเลยนะชอบสวดมนต์เนี่ยนะครับคุณก็เป็นการสวดบูชาดวงเป็นการเสริมดวงเสริมหมายถึงทำให้แข็งแกร่ง ถ้าดีก็ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าดวงตกก็ไม่ให้ตกมากคำว่าเสริมเนี่ยเช่นมันจะตายมันก็ไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะคือคำว่าเสริมดวงชะตาคือจะเป็นลักษณะนี้ถ้าดีก็ให้มันดีเบิ้ลขึ้นอะไรลักษณะนี้นะครับคือคนเราเนี่ยมันมีดวงดีดวงตกอยู่แล้วไม่เป็นไปไม่ได้ที่ว่าคุณจะดีทุกปีแล้วคุณเอาไปเพราะมันเป็นดวงดาวโคจรแต่ละปีแตกต่างกันไม่ว่าคุณจะเป็นพระเป็นเจ้าเป็น พระอรหันต์อะไรต่างๆก็จะมีดวงที่ดีดวงร้ายคือมีการเจ็บป่วยมีนู่นมีนี่มีอะไรต่างๆมากระทบจิตอยู่แล้วนะครับนะฉะนั้นมีเรื่องเสียทรัพย์เสียเงินมันก็ต้องมีบางปีก็ได้เยอะบางปีก็ได้น้อยมันเป็นดวงแต่ละปีแตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับวิบากกรรมตรงนั้นแต่คำว่าเสริมก็คือทำถ้ามันดีถ้าปีไหนมันดีมันจะดียิ่งถ้าปีไหนไม่ดีมันก็จะ drop ไว้ไม่ให้ดีมากอะไรลักษณะไม่ให้ไม่ดีมากอะไรลักษณะนี้นะครับคำว่าเสริมนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีคู่มือบูชา ให้ด้วยนะครับนะฉะนั้นแล้วปีนี้อีกอย่างที่บอกว่าฤกษ์สำคัญเนี่ยนะครับในช่วง บรรจุฤกษ์ในปีนี้ดีมากเพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นเกษตราธิบดีในรอบ12ปีซึ่งไม่ได้มีง่ายๆนะครับดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเกี่ยวกับครูบาอาจารย์นะครับเป็นดาวแห่งเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวเกี่ยวกับ สิ่งต่างๆที่การเติบโตการขยับขยายนะครับการมีชื่อเสียงนะครับความสำเร็จกุศลเก่าฉะนั้นถ้าใครทำยันในช่วงนี้ก็จะได้ทั้งนอกจากการหาฤกษ์ที่ดีตามโหราศาสตร์แล้วมันจะได้เบิ้ล2เนื่องจากได้ฤกษ์ช่วงดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นเกษตราธิบดีในรอบ12ปีฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เอาไปบูชาดวงชะตาตนเองนะครับท่านใดสนใจนะเดี๋ยวผมจะนั่งคำนวณให้นะครับนะก็ หาฤกษ์ที่ดีบรรจุให้นะครับที่ดีต่อดวงท่านนะครับแล้วก็จะส่งไป ให้ท่านนะครับนะก็มีจองเข้ามา ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องรอหน่อยนะครับก็ต้องหาฤกษ์ที่ดีสำหรับท่านใดที่สนใจนะก็เป็นการสนับสนุนช่องด้วยนะครับทำบุญน้องหมาน้องแมวผมด้วยนะไอตัวนี้นะครับท่านก็จะได้ของตรงนี้ไปนะครับนะไปบูชานะครับฉะนั้นแล้วสวยนะตัวของจริงนี่สวยมากเลยนะครับจริงๆเนี่ยมันเป็นหมื่นนะที่อื่นนะเป็นหมื่นแพงแต่อันเนี้ยหลักพัน นะซึ่ง ทำ save cost ให้นะครับก็เลยทำแบบนี้จริงทำโลหะให้ได้ใครอยากได้แบบว่าราคาเป็นหลายหมื่นนะผมทำให้ได้นะเอาแบบใหญ่ๆเลย นะครับแต่ว่าอันนี้ทำแบบ save cost จริงๆมันไม่เกี่ยวกับใหญ่หรือเล็กมันอยู่ที่เนี่ยมันมีเล็กเท่านี้มันก็ถือว่าสวยแล้วแล้วก็บูชาได้แล้วมันไม่เกี่ยวกับว่าจะต้องใช้วัสดุอะไรมันอยู่ที่ความขลังมันอยู่ที่อักขระยันต์มันไม่ได้อยู่ที่วัสดุที่ใช้ นะครับแล้วก็การสวดบูชาของท่าน นั้นท่านใดสนใจ ID Line แรกก็คือ worayano หรือ ID Line ที่2ก็คือ worayano1 แล้วก็ worayano2 มี3 ID Line อยู่ ID Line ด้านล่างลองคลิกดูนะแล้วก็เป็นเพจ Facebook ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราพยากรณ์ดูดวงโหราศาสตร์ไทยนะ เพจที่2ก็จะมีดูดวง12ราศีกับอาจารย์ชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับคือมี2เพจแล้วก็มี3ไลน์เท่านี้นะครับนะติดต่อเข้าไปแอดมินจะตอบนะครับนะผมไม่ค่อยว่างตอบให้นะแต่ก่อนไม่มีแอดมินเดี๋ยวนี้มีแอดมินนะครับเพราะว่า มีคิวจองคิวดูดวงค่อนข้างเยอะนะครับนะฉะนั้นท่านใดสนใจนะได้สวยๆได้ไปตั้งโต๊ะไปบูชานะไปบูชาดวงตัวเองนะควรมีนะเกิดมาทั้งทีนะเป็นมรดกของครูโหรนะครับนะที่ท่าน เป็นยันพิชัยสงครามเป็นความเชื่อ นะครับเราก็เอาไปสวดบูชาปลุกเสก ทุกครั้งเราสวดทุกครั้งมันเป็นการปลุกเสกดวงตัวเองนะครับแล้วก็ทำสมาธิด้วยเวลาสวดมนต์นะก็จะมีบทแปลมีคาถาให้กำกับนะในยันนะครับตรงนี้นะครับวันนี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ